กลับเข้าสู่ปรากฏการณ์ข่าวจริงภาคบ่ายทาง Spring News นะครับซึ่งในวันนี้นะครับสองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วก็ตรงกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งรุนแรงของประเทศนะครับซึ่งก็ได้รับความปวดร้าวกันไปในหลายภาคส่วนทีเดียวนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงปัญหาในภาคการเงินในอดีตและสถานการณ์การเงินและธนาคารของประเทศไทยในปัจจุบันเป็นยังไงนะครับซึ่งน่าติดตามมากครับเพราะวันนี้ทาง Spring News ได้รับเกียรติจากดร.อมรเทพ จาวะลานะครับผู้อำนวยการอาวุโสสำนักวิจัยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยมาร่วมคุยกับเราอยู่ในสตูแล้วครับสวัสดีครับดร.อมรเทพครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับอีกครั้งนะครับ
ยินดีครับ
ขอเล่าย่อๆเลยฮะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ภาคการเงินภาคธนาคารได้รับความเสียหายหนักมาก
ครับผม
ครับผม
จริงๆสั้นๆนะหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันเกิดจากเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของทุนสำรองระหว่างประเทศของแบงก์ชาติหรือบางคนบอกว่าเอ๊ะมันเกิดจากเอกชนลงทุนจนเกินตัวนะรับความเสี่ยงมากจนเกินไปนะเงินต่างประเทศไหลเข้ามาเราบริหารจัดการได้ลำบากจริงๆพูดง่ายๆก็คือความโลภ
ครับ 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 อืม ครับ อืม
นะก็คือว่าเราบริหารจัดการอะไรหลายๆอย่างแล้วเนี่ยเราคิดว่าเราทำได้เราคิดว่าเราสามารถที่ได้ผลตอบแทนที่มันสูงนะแต่สุดท้ายเองมันก็ไม่พอใจ
ครับ ครับ พูดถึงความโลภปัจจุบันก็ยังมีอยู่ไหม
ความโลภก็ยังมีอยู่นะครับแต่มันถูกบีบให้โลภอย่าลืมนะครับว่าอดีตในคราวที่แล้วนั้นดอกเบี้ยเราสูงแต่เราอยากได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าทุกวันนี้ดอกเบี้ยต่ำ
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
แต่เราถูกบีบฮะว่าเราต้องมีผลตอบแทนที่มันสูงขึ้นเพราะอะไรเพราะต้องเตรียมพร้อมสำหรับสังคมสูงอายุ
ครับ ครับ
เวลาเราสูงอายุไปเราต้องมีผลตอบแทนที่มันมากขึ้นนะในการจุนเจือชีวิตนะฮะในช่วงนั้นสุดท้ายเราก็ต้องหาแหล่งลงทุนให้ผลตอบแทนที่สูงก็เป็นที่มาว่าหลายครั้งแต่ไม่เกิดวิกฤตนะฮะในรอบนี้แต่หลายครั้งเองเราเห็นนะครับว่ามันมีปัญหา
ครับ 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 ตามที่เข้าใจคือในอดีตเมื่อปี สี่สิบ เนื่องจากอัตราดอกเบี้ยในต่างประเทศสูงต่ำกว่าในบ้านเราในบ้านเราประมาณสักเท่าไหร่นะฮะ
ตอนนั้นก็สูงเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมว่าจีดีพี
สิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนั้นนี่บางปีสูงเกิน
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
สูงเกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยเองเงินเฟ้อเองก็สูงนะเพราะฉะนั้นผลตอบแทนเองมันก็มันก็เร่งตัวนะครับที่ทำให้มันสูง
นะครับ มีการพูดพูดกันว่าเกิดจากการใช้นโยบายที่ขัดแย้งกันในตัวเองในขณะที่ เราเปิดเสรีเรื่องของทุนไหลเข้าไหลออกให้เป็นอิสระแต่ปรากฏว่าเรากลับไปตรึงค่าเงินบาทกับดอลลาร์
ใช่ครับผม
ไว้ที่ยี่สิบห้า บาทเพราะนั้นมันเป็นนโยบายที่ขัดแย้งกันเองอย่างเห็นได้ชัด
จริงๆทางทฤษฎีเศรษฐศาสตร์เราไม่สามารถทำได้นะที่จะตรึงในเรื่องของทุนให้เงินให้ไหลเข้าไหลออกนะครับหรือว่าให้ในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะให้คงที่และสุดท้ายเองเราแบงก์ชาติเองมีเสถียรภาพในการกำหนดนโยบายการเงินสามสิ่งนี้ไม่สามารถไปด้วยกันได้นะครับซึ่งเราเองเนี่ยเราตอนในขณะนั้นเนี่ยเราเดินนโยบายในส่วนนี้อยู่นะซึ่งเป็นที่มาว่าทำไมเงินบาทถึงไม่สามารถตรึงไว้ที่
ครับ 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 ครับ
ยี่สิบห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐได้
เพราะฉะนั้นถ้าปัญหาในอดีตถ้าสมมติเราจะโทษใครสักคนก็จะโทษตัวเองเราจะโทษจอร์จโซรอสดีฮะ
โอ้ยอย่าไปโทษจอร์จ โซรอสคนเดียวเลยฮะ
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นปลายทางมากกว่าเขาเห็นโอกาสเขาเลยเข้ามาโจมตีในเรื่องของค่าเงินแต่จริงๆแล้วเราเปิดโอกาสให้เขาเองนะครับจริงๆก็อย่าไปโทษเขาคนฝ่ายเดียวนะจริงๆก็ต้องโทษตัวเราเองด้วยแหละครับ
ครับ อืม ครับ ครับผม อันนี้น่าสนใจนะฮะแล้วบทเรียนจากในอดีตที่คิดว่าเราได้ มาจนถึงปัจจุบันนี้คืออะไรฮะ
ผมว่าสิ่งที่เราเรียนรู้จากอดีตมาปัจจุบันการกำหนดนโยบายการเงินเสถียรภาพเศรษฐกิจความโปร่งใสของข้อมูลนะฮะมีการพัฒนาขึ้นมาก
ครับ ครับ ครับ
จะเห็นว่าเราเรียนรู้ได้ค่อนข้างดีในมิตินี้นะครับเพียงแต่ว่าวิกฤตเนี่ยต้องบอกตามตรงนะฮะเราเราคงไม่เดินซ้ำรอยนะฮะในรอบก่อนหรอกนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะไรที่เราพยายามปิดป้องกันเอาไว้เนี่ยทุกวันนี้เราทำได้ดี
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับเราคงไม่เดินซ้ำรอยในรอบนั้นหรอกครับ
ครับผมดร.อมรเทพถือว่าเป็นตัวแทนจากภาคธนาคารในวันนี้ธนาคารพร้อมขนาดไหนครับในการรับมือกับ เอ็น พี แอล กับหนี้เสียการปล่อยเครดิต ไปถึงไหนแล้วฮะ
คือในช่วงปี สี่สิบ เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าวิกฤตภาคธนาคารมีมากนะแบงก์ปล่อยหนี้เสียนะหนี้ออกไปแล้วเนี่ยคนไม่จ่ายนะหนี้มันสูญค่อนข้างมากแบงก์เองก็มีการบริหารจัดการแต่ความโปร่งใสของข้อมูลมันไม่ชัด
ครับ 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 ครับ
รอบนี้เราเห็นนะครับว่า เอ็น พี แอล พุ่งก็จริงแต่ทุกคนรู้
ครับ
ทุกคนรู้ว่า เอ็น พี แอล พุ่งแล้วก็ทุกคนรู้ว่ามันพุ่งขึ้นมาในลักษณะที่แบงก์เองก็ระมัดระวังการปล่อยสินเชื่อผม
อืม ไม่น่าเป็นห่วงนะฮะ
ผมห่วงถ้าเกิดว่า เอ็น พี แอล พุ่งแล้ว Loan Growth คือการปล่อยสินเชื่อยังเร่งอยู่ อันนั้นน่ากังวลแต่
อ่า
เอ็น พี แอล ขึ้นแต่แบงก์เองระมัดระวังการปล่อยสินเชื่อ
ครับ
ในขณะเดียวกันกำไรของแบงก์ไม่ได้เพิ่มสูงเพราะอะไรนอกจากระมัดระวังการปล่อยสินเชื่อซึ่งเป็นกำไรของแบงก์แล้วแบงก์มีการตั้งสำรองด้วยเพราะฉะนั้นมีการที่ยอมที่จะไม่ได้มีกำไรเยอะเอากำไรส่วนนั้นมาตั้งสำรอง
ครับ อืม ครับ
จะเห็นนะครับว่ามีการป้องกันในส่วนนี้ค่อนข้างมากนะครับ
ครับคือถ้าจะสรุปแล้ว ยี่สิบ ปีตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าประเทศไทยพร้อม ที่จะรับมือกับวิกฤตในลักษณะเดิมๆเรามีทุนสำรองระหว่างประเทศที่ดีมากนะครับภาคแบงก์ภาคธนาคารภาคเอกชนก็พร้อมรับมือกันเต็มที่
ใช่ครับผม ครับผม
นะครับผมคิดว่าจะไม่น่าไม่น่าจะเกิดใน ลักษณะเดิมๆแต่ถ้าเกิดลักษณะใหม่แล้วฮะ
อย่าถามนักเศรษฐศาสตร์ว่าวิกฤตจะเกิดในรูปไหนเพราะนักเศรษฐศาสตร์ไม่เคยทำนายวิกฤตถูก
ครับผม ไม่เคยถูก
ไม่เคยถูกนะครับจริงๆแล้วต้องถามตามต้องตอบตามตรงว่าต่อให้ข้อมูลเราชัดทุกอย่างเราชัดเจนเราคนก็ยืนยันว่าเราคงไม่เกิดไปวิกฤตเดิมเพียงแต่ว่าวิกฤตมันแปรรูปแบบได้เสมอจะเห็นว่าคราวก่อนเรากระทบจากภาคอสังหาริมทรัพย์ภาคธนาคารพาณิชย์นะครับปี
ครับ ครับ อืม ครับ
ศูนย์แปด นะเราเจอสหรัฐมีปัญหาแล้วก็กระทบภาคการส่งออกของเรานะครับรอบต่อไปเราจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วมันเป็นการยากมากเพราะต่อให้เรามีแผลเดิมเราไปอุดแผลเดิมแต่แผลใหม่มันมีได้เสมอ
ครับ ครับ
นะครับอย่างถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วเรากำลังกลัวว่าเราจะเกิดวิกฤตแต่บางครั้งเราเราลองคิดดูถอยสักก้าวหนึ่งแล้วมองภาพใหญ่บางครั้งเราอาจจะนั่งอยู่ในวิกฤตโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้
อืมอันนี้น่าสนใจรู้สึกว่าดร.อมรเทพจะเป็นนักเศรษฐศาสตร์คนแรกของประเทศไทยที่พูดว่าเรากำลังอยู่ในวิกฤตโดยที่เราไม่รู้ตัวมันคืออะไรฮะ
วิกฤตที่เราไม่รู้ตัวก็คือว่าเรานั่งแช่อยู่ในลักษณะที่คราวที่แล้วนะ
ครับ ครับผม
เกิดวิกฤตขึ้นมาเป็น V shape ก็คือว่าเศรษฐกิจมันหดตัวแรงสิบเปอร์เซ็นต์นะครับใช้เวลาราวสักสี่ปีกว่าที่
ครับผม แรง ครับ
จี ดี พี ขนาดเศรษฐกิจของไทยเนี่ยจะกลับไปยืนเท่าที่เดิม
ครับ ครับ
นะครับหลังจากนั้นเราโตได้ราวสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับในช่วงตั้งแต่หลังหลุดวิกฤตมานะฮะ
ครับ
สองห้าสี่สี่ จนถึง สองห้าห้าศูนย์เนี่ยช่วงเวลานั้นเราโตได้เฉลี่ยราว ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเราเราเราค่อนข้างที่จะดีนะครับ
ครับ
รอบนี้นะครับหลังวิกฤตการเงินสหรัฐแล้วเนี่ยเราโดนผลกระทบก็จริงนะครับแต่เศรษฐกิจไทยไม่ได้โดนแรง
ครับ
แต่ที่ผ่านมานะตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เป็นต้นมา สองห้าห้าหก เนี่ยเราโตราวสัก สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ครับผม
แล้วมองต่อไปในอนาคตเราโตได้ราวสัก สามจุด ห้าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าศักยภาพเศรษฐกิจของไทยโตได้ช้า
อืม ครับ
ไอ้คำว่าวิกฤตอาจจะฟังดูแรงนะครับแต่จริงๆไอ้คำว่าเศรษฐกิจที่โตช้า
ครับ เสื่องซึมใช้ได้ไหมฮะ
ได้ครับมันใช้คำว่า
ได้นะ
prolonged stagnation ก็คือว่าการที่เศรษฐกิจมันโตช้าเป็นเวลานานเนี่ย
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นรูปตัว L
ครับ
เมื่อสักครู่เป็นรูปตัว V ใช่ไหมครับที่เป็นวิกฤต
คือลงมาแล้วก็ไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะเหมือนตัว L นะฮะครับผม
ฮะถ้า V นี่ลงมาแล้วขยับขึ้นได้แต่ตอนนี้
ครับ
L มันมันมันค่อนข้างจะนิ่ง
ครับ
พอมันนิ่งเนี่ยเราเปรียบเทียบกันว่าตัว V กับตัว L เนี่ยผมว่าตัว L น่ากลัวกว่าตัว V
น่ากลัวกว่า
เพราะอะไรเพราะว่า
เพราะ V ลงมาแล้วก็ขึ้นได้
ขึ้นได้มันมันมันทำให้เรามีการปรับตัวมีกระบวนการเรียนรู้สามารถที่จะทำอะไรให้ใหม่ๆได้แต่
นะฮะครับผม ครับผม ครับ
L บางครั้งมันซึมยาวจนบางทีเราเราลืมไปว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะมีทางออกหรือเปล่า
อืม รัฐบาลบอกว่าศักยภาพประเทศไทยโตได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มองยังไงฮะ
ก็สามารถทำให้ได้นะครับโต
ครับผม
ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าทุกวันนี้นักเศรษฐศาสตร์ก็ยังไม่รู้จริงๆว่าศักยภาพเศรษฐกิจนะฮะหรือ
ครับ
potential จี ดี พี growth
ครับ
นะฮะเราของเราอยู่ที่เท่าไหร่หลายคนบอก
ครับ
สามจุดห้า สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ผมว่าไกลเหมือนกันแต่ถามว่าจะทำให้ได้ไหมต้องมีอะไรใหม่ๆขึ้นมานะครับซึ่งสามารถที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยขับเคลื่อนได้นะครับ
ครับ ครับ ครับแน่นอนฮะเดี๋ยวผมขอคำถามในช่วงสุดท้ายเลยกันนะฮะถ้าเราจะทำให้เราไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ผมคิดว่าเราต้องมีการกระตุ้นอะไรหลายอย่างแต่ทว่าในขณะนี้เราเกิดปัญหาการไม่ลงทุนของภาคเอกชนเป็นต้นปัญหาค่าเงินบาทซึ่งต่างจาก ยี่สิบ ปีก่อน ยี่สิบ ปีก่อนเงินบาทนี่ร่วงนะฮะตอนนี้เงินบาทแข็งมากตรงนี้เป็นปัญหาสำคัญตรงนี้เราจะทำยังไงดีฮะ
คือบาทแข็งเกิดจากอะไรบาทแข็งเกิดจากการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดมหาศาล
ครับ ครับ ครับ
คืออะไรคือว่าเราเนี่ยส่งออกมากกว่าเรานำเข้า
ครับ
นะเราเราเราปัญหาของเราเนี่ยตามทฤษฎีเศรษฐศาสตร์การเกินดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยคือส่วนต่างระหว่างการออมและการลงทุน
ครับ
นี่คือทฤษฎีนะครับการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดก็แปลว่าเราออมมากกว่าเราลงทุน
อืม
คือเราแทบไม่ลงทุนเลยทุกวันนี้เอกชนลงทุนน้อยมากก็เลยทำให้ศักยภาพของเราเข้มแข็ง
ครับ ครับ
ในลักษณะที่ว่าเราบาทแข็งก็เพราะว่าเราไม่ค่อยจะลงทุนในประเทศ
เรามีเงินแต่เราไม่ใช้ในประเทศ
เราไม่ใช้ในประเทศครับ
เราไปใช้ในต่างประเทศเพราะเงินบาทเราแข็งเรามีอำนาจมากกว่า
เราไปลงทุนต่างประเทศเรากระจายซึ่งก็ดีนะครับเพียงแต่ว่าในประเทศเองมันทำให้เศรษฐกิจโตช้าทีนี้ถ้าจะเสริมศักยภาพของไทยให้โตได้
ครับ อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องแก้ทางไหนผม
ครับ ครับ
ตามทฤษฎีเนี่ยการเติบโตทางเศรษฐกิจ
ครับ
นะมันจะต้องอาศัยอยู่สองอย่างหนึ่งคือการเติบโตของประสิทธิภาพแรงงาน
ครับ
คือแรงงานหนึ่งคนผลิตของให้มากชิ้นขึ้น
ครับ
สองก็คือการเติบโตของตัวแรงงานเองนี่แหละเพราะแรงงานจะสามารถที่จะผลิตสินค้าได้
ครับ ครับ
ทุกวันนี้เราเผชิญปัญหาสังคมสูงอายุ
ครับ
แรงงานเราก็จะเริ่มลดลงนะการเติบโตก็จะช้าลงต่างกับ
ครับ
ยี่สิบ ปีที่แล้วนะตอนนั้นประเทศไทยมีสัดส่วนแรงงานเพิ่มขึ้นมาก
ครับ ครับ
แต่ถ้ามาเพิ่มในเรื่องของประสิทธิภาพแรงงานคือให้แรงงานหนึ่งคนผลิตของให้มากชิ้นขึ้นเนี่ยผมว่าเป็นทางออกสำหรับศักยภาพประเทศไทยแต่จะทำตรงนี้ได้เนี่ยเราต้องลงทุนอะไรใหม่ๆนะลงทุนอะไรใหม่ไม่สามารถทำอะไรได้เดิมๆนะผมเชื่อว่าทางออกมีรัฐบาลเห็นก็เลยในเรื่องของนโยบาย
ครับ ครับ
Thailand สี่จุดศูนย์ ผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งในทางทางออกหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่า Thailand สี่จุดศูนย์ มันอยู่ตรงไหนจริงๆแล้วอยู่ตรงนี้แหละครับการเพิ่มประสิทธิภาพของแรงงานแต่จะทำให้ถึงจุดนั้นเนี่ยให้ประเทศไทยสามารถศักยภาพของเราโตได้
ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องหวังให้เอกชนเข้ามาลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับผม
ครับเพราะฉะนั้น Thailand สี่จุดศูนย์ น่าจะเป็นตัวที่ทำให้ L ผงกหัวได้ขึ้นได้
ครับเพียงแต่
ในอนาคต
จะเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องมาหวังว่าเอกชนไม่ใช่รัฐบาลนะรัฐบาลเดินหน้าแล้วเอกชนจะลงทุนได้เมื่อไหร่เพื่อที่จะทำให้ศักยภาพประเทศไทยโตได้สูงขึ้นนะครับเพื่อให้เราหลุดวิกฤตรูปตัว
ครับผม ครับ ครับผม
L เนี่ยนะครับ
ครับเอาละครับสรุปก็คือว่าตอนนี้ถ้าวิกฤตในลักษณะเดิมๆแบบปี สี่สิบ ไม่น่าจะมีปัญหากับเราแต่เรามีวิกฤตใหม่ที่เราเจอแล้วโดยที่ไม่รู้ตัวคือภาวะเซื่องซึม
ครับ ครับใช่ครับผม
เศรษฐกิจโตแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งๆที่มีศักยภาพได้มากกว่านี้แล้วก็ Thailand สี่จุดศูนย์ น่าจะเป็นทางออกที่สำคัญที่สุด
ใช่ครับ
นะครับสุดท้ายแล้วฮะอยากจะฝากอะไรไว้กับผู้ชมทางบ้านไหมฮะเกี่ยวกับบทเรียนจาก สี่สิบ แล้วก็เศรษฐกิจไทยในวันนี้ครับ
จริงๆ สี่สิบ เนี่ยก็เป็นบทเรียนที่เกิดจากความโลภของเรา
ครับ ครับ
นะครับก็ต้องต้องยอมรับว่าไม่ใช่โทษให้เรื่องการบริหารจัดการของแบงก์ชาติหรือรัฐบาลอย่างเดียว
ครับ
มันขึ้นอยู่กับเอกชนขึ้นอยู่กับประชาชนด้วยเพราะฉะนั้นหวังว่าในอนาคตเราจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะที่อาศัยจากความโลภแต่ประการหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเราเรียนรู้จากวิกฤตตอนนั้นแล้วเราไม่น่าจะเกิดแต่วิกฤตรอบใหม่เนี่ยเราจะหลุดพ้นอย่างไรนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ต้องอาศัยว่าเราจะเชื่อมั่นอย่างไรว่าในอนาคตการลงทุนมันจะเกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนศักยภาพเศรษฐกิจไทยจะโตได้นะครับแล้วก็หวังว่าประเทศไทยเองจะเดินหน้าได้อย่างยั่งยืนนะครับผม
ครับ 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 อืม ครับ ครับสวยงามครับก็เราอยู่ในช่วงวิกฤตนะฮะเราเราจะหาทางออกอย่างไรดีให้เศรษฐกิจโตมากกว่านี้นะครับครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่เข้าร่วมรายการกับ
ครับผม
Spring News ครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับและนั่นก็คือคำถามสำคัญนะครับตอนนี้ประเทศไทยเศรษฐกิจเรามีศักยภาพที่น่าจะโตได้มากกว่านี้แต่เรายังไม่สามารถที่จะโตได้ถึงขนาดนั้นนะครับก็ต้องเป็นการบ้านสำคัญสำหรับทุกภาคส่วนรวมทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนด้วย